สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะก็ ยังเหลือสูตรเก่า อีกสองสูตรนะครับ ก็จะมีสูตรหลักร้อยกับสิบบนนี้ฮะเป็นสูตร เฉพาะหลักร้อยกับหลักสิบบนนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมลงให้จริงนะครับสามงวดซ้อนแล้ว นะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์หกนี้แล้วก็มา งวดที่ออกศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็มางวดที่ผ่านมานี้นะ เฉพาะหลักร้อยกับหลักสิบบนนะฮะสูตรนี้เดินยาวๆเลยนะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมา อ่ามันออกอะไรฮะ เก้าศูนย์สาม ครับ เก้าศูนย์สามนี่มันมาที่เก้ากับศูนย์นี่ฮะที่ หลักสิบกับหลักร้อยบนอันนี้สูตรนี้ไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยบนนะฮะเป็นหลักสิบกับหลักร้อยบนเท่านั้นนะฮะมันมาทั้งสองตัวเลยวันนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาทำต่อให้นะสมาชิกนะแล้วก็มาต่อกันกับสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งนะฮะเป็นสูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะฮะ หลังจากลงงวดแรกงวดที่ออกเก้าศูนย์หกนี่ก็มาที่เลขหก พอมาลงจริงงวดที่สองนี้นะครับหลุดนะครับ หลักหน่วยบนนะ นะครับหลุดแล้วก็มาถึงจะหลุดแต่ผมก็ยังชอบอยู่ผมก็ลงให้งวดที่ผ่านมามันได้เลขคี่ฮะผมเน้นไปที่หนึ่งกับสามมันก็มาที่เลขสามนะฮะ มันออกเก้าศูนย์สามมาที่เลขสามเอางวดนี้เดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับก็จะมีทั้งหมดสองสูตรแล้วหลัก สูตรเก่านะครับแล้วก็มาต่อกับสูตรใหม่นะฮะอันนี้สูตรใหม่นะฮะสูตรร้อยบน สำหรับ สูตรนี้ก็จะมีทั้งหมดสูตรเก่าสองสูตรแล้วก็สูตรใหม่สูตรนี้นะเป็นสูตรหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสามสูตรนะฮะในคลิปนี้ นะครับก็ดูให้มันจบนะฮะสมาชิกนะ ผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับช่อง แอดทอย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมา ให้มันใหญ่ๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อนฮะสิบกับ ร้อยบนนะฮะหลักสิบกับหลักร้อยบนงวดที่ผ่านมา ได้หกแปดเก้าศูนย์นะครับพ้นออก <coughs> เก้า ศูนย์ สาม สูตรนี้เดินยาวๆเลยนะสมาชิกนะเดินยาวๆยังไม่หลุดนะ หลักร้อย มาที่เลขเก้านะฮะสมาชิกนะมาที่เลขเก้าหลักสิบมาที่เลขศูนย์ มันเป็นสูตรสิบ หลักสิบกับหลักร้อยบนเท่านั้นนะไม่เกี่ยวกับหลักไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยบนพูดง่ายๆอ่ะ มาอีกฮะเอ้ยงวดที่สองนี่ลงจริงมาทั้งสองตัวเลย ไม่มาทั้งสองหลักงวดนี้ก็มาทั้งสองหลักนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็มาทั้งสองหลัก อ่ะก็ถูกฮะลงจริงให้สามงวดนะก็มาทั้งสามงวดฮะสำหรับสูตร ร้อยสิบบนนี้อ่ะไปดูนะครับงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิก อ่ะอันนี้ของงวดที่ผ่านมากระดาษมันหมดนะฮะเดี๋ยวไป เอาสูตรกระดาษใหม่ให้ สูตรสูตรอะไรเนี่ย สูตรร้อยกับสิบบนอ่ะมาดูสูตรร้อยกับสิบบน ร้อยกับสิบบนก็คือสูตรนี้นะครับ อ่ะไปดูกัน นะครับร้อยสิบบน วิธีทำนะฮะ สูตรเก่านะฮะนี่นะ หลักร้อยกับหลักสิบบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยบนนะฮะ นำหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีก อีกหนึ่งครั้ง นะ บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขแปดคงที่นะครับถ้าผมพูดตำแหน่งผิดสมาชิกก็กราบขอโทษขออภัยนะแต่ตัวที่ผมบวกนี้ กาแดงนี้ถูกนะฮะเอาบวกกันดูเก้าเก้าลงท้ายเลขแปดนะครับแปดบวกสาม แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่งนะหนึ่งบวกเจ็ดนะลงท้ายเลขแปดแปดบวกหกลงท้ายเลขสี่สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกเก้าก็ลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกแปดคงที่ เก้าบวกแปดลงที่คงที่ลงท้ายเลขเจ็ดถ้าเป็นตำแหน่งแรกเจ็ดบวกเพิ่มไปสองก็จะได้เลขเก้า เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้เลขหนึ่งอ่ะสูตรหลักร้อยกับหลักสิบบนฮะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอ่ะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสมาชิก ก็หมายความว่าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเนี่ย จะต้องมาที่หลักสิบกับหลักร้อยบนเท่านั้นนะสมาชิกแต่ผมนะฮะ เดี๋ยวจะมีสูตร สูตรหลักร้อยมาเทียบชนในสี่ สี่สูตรนี้ผมมั่นใจว่า เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเนี่ยน่าจะมาที่หลักร้อยนะสอง สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาเทียบหลักร้อย อ่าอีก อีกสูตรสุดท้ายให้ดูในคลิปนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะเป็นสูตรเก่านะ เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะก็คือสูตรนี้ งวดนี้นะครับได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ ได้ เจ็ด เก้าศูนย์ หนึ่งอ่ะได้เหมือนงวดงวดนี้เลยนะครับ สมาชิกก็พิจารณาเอานะฮะ พิจารณาเอาลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับเป็นงวดที่สี่งวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันส่วนตัวผมเน้นไปที่เลขหนึ่งเอ้ยเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งที่หลักร้อยบนนะฮะงวดนี้นะครับ อ่ะผ่านไปแล้วสูตรเก่าสูตรหลักร้อยกับหลักสิบบนนะฮะ อ่ะมาดูหลักหน่วยบนคู่คี่กันบ้างนะงวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่หนึ่งกับสาม มาจริงๆนะสมาชิกตัวเน้น ผลออกเก้าศูนย์สามนะ เก้าศูนย์สามก็เป็นเลขคี่งวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ ลงจริงสูตรนี้ลงจริงให้งวดที่สามนะงวดนี้เป็นงวดที่สามตัวเน้นก็มาเต็มๆเลยนะครับ ก็คือเลขสามนั่นเอง หลังจากหลุดงวดที่สองก็มาเข้าต่ออีกนะสมาชิกนะเอางวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่หลักหน่วยบนอ่ะ ถูกฮะลงสามงวดผิดไปหนึ่งงวด ผิดงวดนี้ งวดนี้ก็มาเดินต่อเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขคู่หรือเลขคี่เอาไปดูกันนะสมาชิกนะที่หลักหน่วยบนนะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยบนอ่ะ กระดาษมันหมด ก็มา อ่ะนี่ฮะสูตร หน่วยบนคู่คี่อันนี้ก็คือสูตรนะครับ งวดนี้ นะครับ อ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะหลักหน่วยบนนะครับ วิธีทำนำหลักสิบบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันสามตำแหน่งนี่ฮะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับเอาบวกกันดูศูนย์บวกสามลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดนะฮะก็ลงท้ายเลขศูนย์นะงวดนี้ ตำแหน่งแรกศูนย์บวกเพิ่มไปสองก็ได้สอง สองบวกเพิ่มไปสองก็ได้สี่ สี่บวกเพิ่มไปสองก็ได้หก หกบวกเพิ่มไปสองก็ได้แปดงวดนี้ได้เลขคู่ฮะ นะสมาชิกนะได้เลขคู่ที่หลักหน่วยบนนะ นะศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะสมาชิกชอบตัวไหนก็จัดไปไม่ชอบมองผ่านส่วนตัวผมผมชอบสี่กับหกฮะงวดนี้ นะ ผมชอบสี่กับหกที่หลัก หน่วยบน นะฮะงวดนี้ อ่ะแคปสูตรไว้นะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วไปเติมฮะ อ่ะ งวดนี้ได้เลขคู่นะสมาชิกนะได้ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดอ่า ลงจริงสูตรนี้ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่ สาม เอ้ยเป็นงวดที่สี่นะเป็นงวดที่สี่ เป็นงวดที่สี่ งวดประจำวันที่อันนี้ได้เลข คู่นะได้เลขคู่ งวดประจำวันที่หนึ่งทับหก ทับหกหก ก็หมายความว่า อันนี้เป็นเลขคู่ใช่ไหมฮะหลักหน่วยเนี่ยก็คือเลขคู่อันนี้ นะครับ เจ็ดกับหนึ่งนี้ผมจะวางไว้ที่หลักร้อย นะครับสมาชิกนะอ่าเดี๋ยวไปหาหลักสิบ ครับอ่ะ ครบ นะครับอ่ะแต่ หลักหน่วยนี้ผมชอบเลขสี่กับเลขหกนะสมาชิกนะชอบเลขสี่กับเลขหกอ่ะมาดูสูตรใหม่สูตรหลักร้อยทีนี้จะไปเทียบกันนะฮะสูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกหลักร้อยสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เอาไปดูกันนะ งวดแรกสูตรได้สองกับหกนะครับพอดอกหกห้าสองอ่าเลขหกนะก็มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง หลักร้อยบนครับ เอางวดที่สองนะสูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สี่กับแปดฮะผลออกแปดเจ็ดสาม แปดฮะก็มาที่หลักร้อยบนถูกงวดที่สอง ครับ เอามาต่อกันงวดที่สามงวดที่สามสูตรได้เก้ากับสามผลออกเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะเลขเก้าก็มาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่สาม ต่องวดที่สี่ฮะงวดที่สี่สูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้ห้ากับเก้าผลออกเก้าศูนย์หกครับ เก้า อุ้ย อ้าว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 เอาไป เดี๋ยววงกลมแล้วก็วงกลมเข้าไป อ่ะถูกนะครับ หลักร้อยบน มันเคยวงกลม <laughs> อ่ะ หลักร้อยบนอ่ะมาต่อกันงวดที่ ห้านะงวดที่ห้าสูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สี่กับ ได้ได้ศูนย์กับสี่พอดอกศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์อ่ะก็มาที่หลักหน่วยบนเอ้ยมาที่หลักร้อยบน อ่ะโทษทีนะสมาชิกนะพูดผิดพูดถูกนะฮะ พูดผิดพูดถูกถ้าพูดตำแหน่งผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะมันเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ ก็พูดไปมั่วซั่ว ไปอะไรไปหลักหน่วยบนพูดไป <laughs> อ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรได้ห้ากับเก้าพูดออกเก้าศูนย์สาม เลขเก้ามาที่หลักร้อยบนครับมาที่หลักร้อยบน อ่ะถูกเป็นงวดที่หกนะถูกงวดที่หกหลักร้อยบน เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกันหลักร้อยบน <coughs> เนี่ยวิธีทำหลักร้อยบน นะครับ นำหลักพันเอ้ยนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรหลักร้อยบนนี้เอาบวกกันดูสามบวกสามลงท้ายเลขหกนะ หกบวกเก้าลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสาม ก็จะลงท้ายเลขเจ็ดเป็นตำแหน่งแรกที่หลักร้อยบนเจ็ดบวกเพิ่มไปสี่แต้มก็ได้เลขหนึ่งเอาวันนี้หลักร้อยบนสี่กับหนึ่งนะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้ฮะ สี่กับหนึ่งหลักร้อยบนมันจะมาชนกับที่ผมสูตรเก่า <coughs> สูตรเก่านี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเติมก่อนเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กัน ไปเติมหลักร้อยครับ หลักร้อยเจ็ดกับหนึ่งนะงวดนี้ หลักร้อยเจ็ดกับหนึ่ง พิจารณาเอาถ้าชอบเจ็ดกับหนึ่งก็ฝากพิจารณาด้วย สำหรับสูตรนี้ผมลงจริงให้งวดแรกนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกหกผมก็ใช้จริงนะ นี่ฮะมันมาชนกับสูตรนี้สูตรเป็นสูตรสิหลักร้อยกับหลักสิบบนสูตรเดินยาวๆลงจริงให้งวดที่สี่ มันมาชนกับหลักร้อยที่เจ็ดกับหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ฉะนั้นผมวางเจ็ดกับหนึ่งไว้ที่หลักร้อยก็แล้วกันงวดนี้นะเจ็ดกับหนึ่งไว้ที่หลักร้อยส่วนหลักหน่วย อ่ะส่วนหลักหน่วยผมวาง เลขสี่ กับเลขหกนะครับไว้ที่หลักหน่วยบน อ่าสมาชิกก็ตั้งเจ็ดกับหนึ่งไว้ที่หลักร้อยก่อนนะฮะแล้วก็เอาสี่กับหกตั้งไว้ที่หลักหน่วยบนอันนี้ผมพูดถึงตามสูตรผมนะฮะและผมก็จะใช้จริงด้วย นะฮะในงวดนี้และเดี๋ยวหลักสิบเดี๋ยวไปหากันนะสมาชิกแต่หลักสิบผมก็ลงไปให้แล้วหลายสูตรเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ไปย้อนดูใครที่ไม่เห็นสูตรหลักสิบอ่ะ หลักหน้าสูตรผมก็ลงสูตรเก่าลงให้ครบแล้วต่อไปก็จะเป็นการมาสรุปสองตัวบน สองตัวบน สองตัวล่างสามตัวบน สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้ต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวก็มาไล่สรุป ให้นะสมาชิกนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ